สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วย วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Hardcore กันนะ วันนี้ คือไม่มีอะไรจะลงแล้วแบบพวก add-on เนี่ย ผมจะไม่ลงแล้ว ผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอด Hardcore นะ ซึ่งถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วย ผมจะทำเยอะๆเลยเอาชีวิตรอดในโหมด Hardcore นะ ซึ่งผมก็จะใช้ mod เสริมในการเล่นด้วย มันจะได้เล่นง่ายขึ้น ไอ้พวก mod เพิ่มแร่ค้อน hammer อะไรพวกเนี้ยผมจะเอาเพิ่มมาด้วยนะ เพื่อที่จะทำให้เกมเนี่ยเล่นง่ายขึ้น แล้วก็อันต่อไปเดี๋ยวเอา mod อันไหนดี เดี๋ยวเลือกเลื่อน mod ก่อนว่าเอาอันไหนมันแบบสำคัญสุดแล้วก็เอาไว้บนสุด อันไหนที่ไม่ค่อยสำคัญมากก็เอาไว้ล่างสุดนะ แล้วก็เพิ่ม mod มาประมาณนี้ โอเค ต่อไปเราก็ เดี๋ยวก่อน โอเค เรามาตั้งชื่อโลกกันเลย ตอนนี้เราอยู่ในโหมด hardcore นะ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด hardcore เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ปรับยังวะเนี่ย hard easy เราจะตั้งชื่อ map ตามใจชอบเลย ตั้งชื่อ map อะไรก็ได้ หรือจะไม่ตั้งก็ได้นะครับ ต่อไปเราไปเริ่ม ก่อนจะเริ่มเดี๋ยวดูก่อน เปิดให้ของ แบบเปิดวันที่พิกัด เปิด bonus chest ด้วยนะ ต่อไปเราเปิด ลืมเปิดโหมด hardcore โอเคไปเลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอเค เขาไม่ให้เปิด bonus chest นะ ไอเนี่ย ไอกล่องฟรี นั่นเขาไม่ให้เปิด เราต้องเล่นแบบยากๆ เพิ่มความท้าทายในเกมโอเค กดเข้าเกมเลย โอเค ตอนนี้มาถึงอยู่หน้าเกมแล้วนะ ตอนนี้เรากำลังจะตัดไม้ โอเค ตัดแล้ว ตัด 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 นี่ ตัด ตัดทีเดียวจบต้นเลย ตัดหลายต้นเลย เออ ต่อไปเราจะมาทำแบบว่า อ้าว โอ้ อะไรเนี่ยครับผิดซะได้ แย่งเลย ไม่เป็นไร ไปหาไม้อีกอันนึงก็ได้ ไม้เยอะจะตาย ไม่เห็นเป็นไรเลย ครับผิดอันก็ไม่เห็นเป็นไร จากครับผิดอันกลายเป็นตำนานการคราฟของแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ อ้าว โอเค โอเค ได้แล้ว โอเค เราครับขวานมา ทำไมมันเป็น2อันอีกแล้ว โอ้โห 2อันทำไม มันต้องเป็น1อันสิ ไม่ใช่2อันครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เราตัดไปก่อนเลย อ้าว เผื่อได้เอาไปใช้แบบเผา นั่นแหละ ตัดไป ตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไม้ดีกว่าตัดใจจากเขานั่นแหละ คือเราตัดไม้กันเลย ตัดไม้ ตัดไม้ วิ่งไปตัดไม้ก่อน โอ้โห ดอกไม้มาจากไหนเยอะแยะเพียบเนี่ย เราตัดไม้ครับ ตัดไม้ ตอนนี้เรากำลังตัดไม้อยู่นะ อู้น้องกระต่าย โอเค ไปตัดไม้ต่อแล้วกัน ตัดไม้ตัดไม้ได้ไม้มาเยอะเลย มาเรามาคราฟของกัน เดี๋ยวที่ไหนโอเคนี่ไงโต๊ะครับโต๊ะครับ ซึ่งเราวางก็ได้แต่ไม่วางขี้เกียจโอเคครับมาทั้งหมดแล้วก็ครับ stick มา1 4อันอ้าวอะไรเนี่ยอีกแล้วโหโอ้โห แย่จริงๆเลย ผมคราฟผิดจะได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาไม้ใหม่ก็ได้ มา64ชิ้นกับอีกโอ้โห64ชิ้น2 stack เลย แต่ไม่เป็นไรอันนี้เราผิดพลาดกันได้แต่อย่าผิดครั้งที่สองนะ เราผิดแค่ครั้งเดียวแต่อย่าผิดครั้งที่สอง อย่าให้มีครั้งที่สอง โอเคไหม นี่เราได้มาแล้ว pickaxe เราไปขุดไม้กันเลยไม่ใช่ขุดหินแต่ตัดไม้หรือขุดหินดี ไปขุดหินก่อนแล้วกันแต่ตัดไม้ก่อนก็ได้โอเคได้ไม้มาแล้ว เราต้องได้ไม้เยอะๆเอาไม้มาทำอะไรก็ได้ โอ้ยแกะเอาแกะมาก่อนเลยเราจะได้เตียงนอน เฮ้ยมานี่ซะแกนะมานี่มานี่นี่นี่แตกตายซะ ต่อไป เราไปล่าหาอะไรกันไปขุดหินหาแร่ แต่ก่อนอื่นขออะไรสักพักหนึ่งอุ้ยไก่ไก่ ว่าไงจ๊ะน้องไก่น้องไก่ทำอะไรอ๋อเดินเล่นนะครับเดินเล่น แล้วเราไปกันเลย เราจะไปหา กัน หาอะไรไม่รู้ ไปเราเริ่มกันเลยเดินเล่นก่อนเดินเล่นสักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปหาก็ได้ โอเคเรามาวาร์ปมาถึงนี่แล้วเรามาขุดหินกันขุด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 แล้วก็ขุดขุดได้ครบ3อันแล้วก็เอามาขุดเหล็ก ใช่เราได้ที่ขุดเหล็ก ในอนาคต โอเคเรามาเริ่มกันเลย ขุดเหล็กขุดเหล็กกันเนาะเราจะต้องปีนไปขุดเหล็กโอ้ขึ้นมาถึงชั้นหิน ตอนนี้ฉันจะต้องได้เหล็กให้ได้โอเคได้มาแล้วได้เหล็กมาแล้วนะตอนนี้ เลยนะตอนนี้เรากำลังจะได้เหล็ก มาใช้ฟรีอะนะ อุ้ยอุ้ยเกือบแล้วเกือบไปแล้ว ไม่ได้เลย เผลอไม่ได้เลยเกือบโดนกรวดทับตายแล้ว มาเรามาสร้างบ้านดีกว่า เมื่อกี้ที่ผมตัดผ้ามาทางนี้นะเพราะว่าผมจะสร้างบ้านแล้ว โอ้โห แบบโดนกวดทับเนี่ยผมก็เลยต้องมาสร้างบ้านเนี่ยเห็นไหม โอ้โห ผมหนีมาสร้างบ้านเลย เรามาสร้างบ้านเพราะว่ามันใกล้จะมืดแล้ว เห็นนาฬิกาทองทองตรงด้านล่างนั้นไหมนั่นแหละมันบอกเวลาไว้ว่ากำลังจะมืดแล้ว เราก็ต้อง นั่นแหละ เราก็ต้อง เข้ามาอยู่ในที่หลบภัยที่เรียกกันว่าบ้านนะ โอเค เรามาจัดของกันเลย วางเตียงก่อนอันดับแรกเพราะว่าถ้าไม่วางเตียงเราจะนอนได้ยังไง หรือจะให้นอนตรงพื้นหญ้าล่ะต่อไปเราจะมาเอาเนื้อมาเผากันเพราะเราเริ่มหิวแล้วถ้าเราไม่กินเราก็จะหิวใช่เพราะว่าถ้าเราไม่กินมันก็จะหิวยังไงล่ะ ต่อไปเราก็มาเริ่มกันเลย นอนดีกว่านอนนอนนอน ถัดไปจากวันที่1เฮ้ยวันที่0ก็ต้องเป็นวันที่2เอ้ยวันที่0ก็ต้องเป็นวันที่1สิไม่ใช่วันที่2โอ้โหอะไรเรา มาเรามาเริ่มทำประตูดีกว่าเดี๋ยวมีตัวอะไรเข้ามาหลังเรา แล้วเราอาจจะตุยได้เพราะไอ้ตัวที่เข้ามาด้านหลังเรานั่นเอง เราเริ่มกันเลย สร้างประตูเรียบร้อยเอาเนื้อแกะมาเราจะกินอร่อยดีโอ้โห อะไรเนี่ยเราออกไปด้านนอกดีกว่า อยู่แต่ในบ้านไม่ได้หรอก อยู่แต่ในบ้านมันก็น่าเบื่อสิมันก็เหงามากเลยเพราะฉะนั้นแล้วเรามาตัดไม้กันดีกว่า ตัดไม้ได้นะแต่ตัดใจจากเขาไม่ได้นะสิก็เจ็บจี๊ดแต่ว่างั้นเราก็ตัดไม้กันดีกว่าไม่ต้องไปตัดใจอะไรพวกนั้นหรอกมันเสียเวลา โอเค ตอนนี้เราได้ไม้มาประมาณนึงเรากลับกันเลยกลับมาที่นี่เราจะทำอะไรต่องั้นเหรอไปดู ทำ หยิบแกะออกมาหยิบเนื้อแกะออกมาแล้วก็เอาเหล็กไปเผาใช่เราเอาเหล็กมาเผาก่อน จากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มทำการ นั่นแหละ เราจะคราฟเป็นค้อน hammer อาวุธประจำกายของข้า เป็นอาวุธที่โคตรเท่นะ นั่นแหละพลั่วขุดขุดโอเคขุดมาประมาณนึงเราก็จะเริ่มลงเหมืองกันเลย เรามาเริ่มลงเหมืองกันเลย ลงแค่แป๊บเดียวนะไม่ต้องลงนานมากเดี๋ยวถ้าจะหาเพชรเดี๋ยวค่อย EP หน้าแล้วกันนะ เพราะว่า EP นี้ขี้เกียจหาโอเคไหมเราจะหาใน EP หน้ากันนะครับ ทำไมผมถึงทำเสียงอย่างนี้ก็เพราะว่ามันแบบ ก็ให้ความดุดันในการพากย์ไงล่ะ ใช่ผมอยากจะพากย์แบบเท่ๆหน่อย เราก็ต้องทำเก๊กเสียงไว้หน่อยกันแล้วกันใช่ ฉันจะต้องทำเก๊กเสียงเอาไว้ เอาละขุดหิน ขุดถ่านสิไม่ใช่หินอันนี้ถ่านโอ้อันนี้มรกต เก็บไว้ทำ hammer มรกตดีกว่าในอนาคตใช่มันเอาไว้ทำ hammer ในอนาคตได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บเอาไว้ โอเคประมาณนี้กลับบ้าน มาดูสิเหล็กเผาถึงไหนแล้ว โอเคได้10ก้อนเอามา ดูสิเอาไปทำอะไรได้ ไม่ใช่ทำอะไรได้สิเอาไปคราฟของสิไม่ใช่ทำอะไรได้ คราฟโล่ก่อนเลยตอนนี้ฉันได้โล่แล้วนะ แล้วก็ได้ดาบแล้วก็ได้ pickaxe เหล็กด้วยนะแบบอุปกรณ์เหล็กแต่ยังไม่ครบถ้วน เพราะ ขี้เกียจใช่ ไม่ใช่ขี้เกียจขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำใน EP หน้านะ ตอนนี้ก็ได้ที่ขุดเหล็กมาเยอะประมาณนึงแล้ว ที่ขุดเหล็กอะไรล่ะ อันนี้มันเหล็กไม่ใช่ที่ขุด ถ้าเป็นที่ขุดมันก็คือ pickaxe กันนะสิ โอเค วางไอ้แท่งไม้ไว้เยอะๆ โอเค รอแป๊บนึง ออกไปทำอะไรอย่างอื่นด้านนอกดีกว่า งั้นเรามาลงเหมืองต่อกันเลย เพราะว่าตอนนี้เรามี hammer คู่ใจกับ torch 64 อัน ผู้ให้แสงสว่าง เรามาเริ่มขุดแร่กันเลย เราจะเอาแร่อะไรนะหรอ นี่ไงเห็นที่อยู่ด้านหน้านี่ไหม แต่ขอขุดก่อนนะ ทำไงดี โอเคอ้อมีที่ขุดเหล็กด้วย โอเค เพิ่งรู้ ไม่ใช่เพิ่งรู้หรอก รู้นานแล้ว แต่ลืมหยิบออกมาน่ะ แต่ก็หยิบออกมาแล้วนะ ตอนนี้เราจะขุดแร่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจออะไรที่แปลกๆ แต่ก็ไม่เจอหรอก มันไม่เจออยู่แล้วล่ะ ถ้าจะเจอก็เจอแค่พวกถ้ำที่จะเจอพวก monster เกย์ใสอะนะ แต่ผมก็ไม่ลงไปหาพวกนั้นหรอก เพราะพวกนั้นแม่งโคตรโหดเลย เราจะแบบเล่นแบบ safe safe ไว้ก่อน เพราะว่าอันนี้เนี่ย มันเอาชีวิตรอดแบบ hardcore อ่ะ มันเล่นแบบยากมากอ่ะ แบบยังไงอ่ะ ถ้าเล่นแบบ คือถ้าตายแล้วอ่ะ คือแบบมันจะไม่สามารถกดเกิดใหม่ได้ แต่เราสามารถกดเป็นโหมด spectator ได้นะ ก็ประมาณนั้นอ่ะ แต่ถ้าผมแบบเผลอตายเนี่ย อันนี้ผมก็ขอโทษด้วยนะ อันนี้เนี่ย ผมก็จะเริ่มเล่นใหม่เลยถ้าตายอ่ะ เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นโหมด hardcore ถ้ามันไม่ใช่โหมด hardcore แล้วมันจะตายในรอบเดียวได้เหรอ และมันก็ไม่สามารถเสกอะไรได้เลยในโหมด hardcore เนี่ย มีได้แค่ว่าผมจะต้องหาทรัพยากร พวกต่างๆ เพื่อที่จะเอามาสร้างแล้วก็เอาชีวิตรอด ไปจนถึงทุกๆวัน จนถึง100วันได้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ ซึ่งก็รอดูก่อนว่าถึงกี่วันในเกมนี้ถึงผมจะตาย คือผมไม่รู้หรอกว่าผมจะตายเมื่อไหร่ ก็อาจจะเป็น แบบประมาณ30วัน40วันก็ได้ ผมอาจจะตายก็ได้ แต่ว่า ถ้าหากเราเล่นแบบยังไงอะเล่นแบบระมัดระวัง คือเราอาจจะอยู่ได้แบบนานๆเลยอะแบบรอดไปถึง1,000วันก็ได้นะ เหมือนพี่เมอรัสอะเขาเล่นเอาชีวิตรอด hardcore นะ เขาไม่เคยตายเลย แต่ว่าเราจะลองมาแบบ เล่นไง แบบอยากลองเล่นแบบ stream เกม ใช่ เราแบบอยากได้ผู้ติดตามอ่ะ อันนี้คือชวนคุยนะ ใครแบบอยากจะคอมเมนต์ในใต้คลิปก็คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็สามารถกดติดตามกันได้นะ ช่องเราพร้อมไอ้นี่พร้อมต้อนรับนะครับ ตอนนี้เราจะไปขุดแร่ต่อแล้วกัน ไม่สิขุดหิน ไปดูก่อน ว่ามีหรือเปล่า มีหรือเปล่า มีเปล่า ผมจะทำแบบพวก YouTube ไปเรื่อยๆเลยนะ ผมจะทำไปเรื่อยๆ ทุกคนก็ให้กำลังใจผมได้นะครับ โอเค เรามาขุดแร่กันเลย ขุดแร่ถ่าน เอาถ่าน ผมเอาถ่าน แต่คนอื่นไม่เอาถ่านอะไรไม่รู้ อะไรนั้นเด็กไม่เอาถ่านอะไรอ่ะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เหมือนเคยมีใครพูดอยู่อะไรนะ เด็กไม่เอาถ่าน เออ นั่นแหละ โอเค เราขึ้นมาถึงใกล้จะถึงชั้นที่ มีถ่านแล้ว ขุด ขุดเลย ขุดเลย ขุด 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 นี่ ได้ถ่านมาแล้ว อ้าว อ้าว อันนี้ทะลุอีกฝั่งเหรอ โอ้โห ไป เราโดดลง เฮ้ย เดี๋ยว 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 อันนี้อยู่ในหมอฮาคอนี่เกือบแล้ว เกือบโดดลงไปแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย โอ้โห เกือบจะโดดไปเลย แต่ถ้าตกตายนี่จบเลย เมื่อกี้ผมเผลอตัวจริงๆนะเมื่อกี้ ถ้าผมเผลอโดดนี่ผมตายเลยนะ ผมตายจากที่สูงเนี่ย ตายเพราะอะไร เพราะตกจากที่สูง ใช่ นั่นคือเรื่องจริงที่เจ้าไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ คือเป็นการตายที่เขลามากเลย เฮ้ย น้องแกะ มีแกะหลายตัวเลย เดี๋ยวค่อยมาจับเลี้ยงแล้วกัน หรือไม่ก็จับ เนี่ย กิน จับกินเป็นอาหาร โอ้ เดินเล่นหน่อยแล้วกัน ไม่มีอะไรทำ โอ้โห ไม้ตรงนี้ดับ แต่ว่าผมแบบอะไรอะ เก็บไม่สุดอะ โอเค มาตัดไม้กันดีกว่าฮะ เฮ้ย น้องเต่า เฮ้ย เต่ามันมีสี่ขาใช่ไหม ใช่ ฉันมีสี่ขา โอ้โห สี่ขาอยู่หลัง โอเค เรามาตัดไม้ต่อเลย ตัดไม้เรื่อยๆอ่ะ คืออนาคตผมจะสร้างบ้านนะ อนาคต เพราะว่าจะอยู่บ้านเล็กๆแบบนี้ได้ไง จะอยู่ทำไมบ้านเล็กๆ เราต้องอยู่แบบบ้านที่มันดีๆ นั่นน่ะ เราแบบ ใช่ มา เข้ามาแล้ว โอเค คลิปกำลังจะจบนะครับ ถ้าใครแบบชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ ก็อย่าลืมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าด้วยนะครับผม ถ้าอยากจะดูคลิปใหม่ๆ ก็กดติดตามกันไว้เลย บายนะครับ เดี๋ยวเราเก็บของก่อน แล้วค่อยจะปิดคลิป เดี๋ยวปิด